แล้วถ้า New Gen ฟังอยู่พี่หนอมอยากนับหนึ่งเรื่องเงิน
ครับ
แบบง่ายๆแบบที่พี่หนอมไม่สอนการเงินมาตลอดเนี่ยนะคะอยากจะเป็น
อืม
step by step ให้เขาทำอะไรบ้างคะ
โอเค รู้รู้ตัวเองอยู่สองเรื่องก่อนนะ
อือหือ
อันนี้อาจจะกำหนดเป็นนิสัยง่ายๆให้เห็น คือเราเป็นคนแบบไหน มันจะมีคนชอบ track คือชอบเก็บ
อืมอืม
ชอบเก็บเนี่ย วิธีการง่ายๆคือทำพวก basic นะทำบัญชีรายจ่าย แล้ววิเคราะห์ทำแล้ววิเคราะห์
ค่ะ
คือวิเคราะห์ว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันควรจะทำยังไงได้มองมองอยากให้มองเป็นเกมมากกว่ามองเป็นการต่อสู้แบบจริงจังมองเป็นเกมคือมันเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ในแต่ละเรื่องพอ
อืม อืม
track แล้วปัญหาไหนแก้ได้ลดได้โอเคอ่ากลับไปที่ปัญหาเดิมคือพอมัน
อือหือ
track ทุกอย่างแล้วมันปรากฏว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ต้องหารายได้เพิ่ม
อืม
ก็ต้องกลับไปแก้ที่ปัญหาเรื่องรายได้แล้วว่าจะเพิ่มยังไงอันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งกลุ่มกลุ่ม
อือหือ
track อีกกลุ่มนึงเป็นคนที่ไม่ชอบ track อ่าอันนี้แบบพี่เองก็เป็นคือเมื่อก่อนพี่พยายามจะเป็นคน track
ค่ะ
คือเก็บแล้ววิเคราะห์แม่งไม่วิเคราะห์
อ่ะไม่ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่คือคือเก็บเพื่อให้รู้สึกว่าได้ทำแล้วจ้าแล้วจบอ่าซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูต่อ
อ๋อไม่วิเคราะห์ต่อ อ่า
อีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำอีกฝั่งหนึ่งคืออมองอนาคตเลย
อืม
คิดง่ายๆคืออ่าตีง่ายๆก็ได้ฮะหกเดือนปีนึงเนี่ยหลังจากนี้มีรายจ่ายอะไรบ้างที่ที่ต้องมีค่านู่นค่านี่อะไรก็ตามใส่ให้มันมากที่สุดก่อน
อืม อือหือ
ใส่เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยรวมตัวเลขก่อน
อืม
แล้วคิดถึงรายได้ถ้ามันมากเกินรายได้แปลว่าต้องตัด
อื
อ่าตัด
ม
ตัดก่อนตัดตัดตัดออกไปจนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสอดคล้องกัน
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้คือจุดที่เราจะ manage ได้ในอีกมุมหนึ่งของคนที่ไม่ชอบจด
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดดีกว่านั้นอ่าเป็นแบบเฮ้ยฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำได้สองแบบเลยนี่ก็ถนัดทำทั้งคู่ก็ดีก็ track เพื่อวิเคราะห์ว่าเราทำได้จริงตาม
อ๋อ
budget หรือเปล่าแล้วก็มี budget ล่วงหน้าว่าเฮ้ยเราจะเป็นยังไง
อ๋อ
อ่าสิ่งที่เมื่อกี้บอกให้เขียนเยอะที่สุดเท่าที่เขียนได้อะมันคือบอกตัวเองว่าจริงๆเราต้องการอะไรบางทีเขียนไปเลยแบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวมันไม่พอรายได้เขียนแล้วจะสลดไม่ต้องสลดเขียนไปเลยฮะ
จะได้รู้เนาะ
จะได้รู้แล้วแล้วจริงๆอ่ะพอรวมตัวเลขได้อ่ะมันจะมีคำตอบหนึ่งนะคือเฮ้ยถ้ากูหาได้เท่านี้
อืม
มีชีวิตที่ต้องการแล้วนี่หว่า
อ่ามันอาจจะถึงเป้าหมายเร็วกว่าที่คาดก็ได้
อ่าใช่ซึ่งอันนี้มันก็เลยจะเป็นโจทย์ต่อไปว่าโอเควันนี้เราตัดแต่วันที่เราจะเพิ่มตรงนี้ได้แปลว่าเราต้องไปเติมรายได้
อืม
อ่าสำหรับ New Gen รายได้เราอ่ะมันเป็นต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นรายได้เริ่มต้น
อืม
คือวันนี้มันไม่ได้ถ้าถ้ารู้สึกว่าน้อยวันนี้มันไม่น้อยไปตลอด
อ๋อ ค่ะ
อ่าคุณมีอะไรคุณมีประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นคุณเก่งขึ้นอยู่แล้วเชื่อว่า New เดี๋ยวมันเติมรายได้คุณต้องเพิ่มขึ้นโอกาสต่างๆมันจะมีมากขึ้นคุณแค่ไม่ละทิ้งเรียนรู้
เดี๋ยวมันเติม อืม อืม
ด้วยด้วยอายุของคุณด้วยโอกาสนะด้วยเวลาที่คุณมีหรือด้วยปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันทำให้โอกาสในอนาคตพาคุณไปสู่การมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
อืมอืม
แล้วเมื่อนั้นน่ะคุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการได้
ค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
อือฮึ
แค่นั้นเองอืม
อือฮึทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้นะคะสิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือแล้วพอเราตั้งเป้าจัดการตัวเองพี่หนอมบอกว่าสองส่วนเนาะอยาก track กับไม่อยาก track
อืม
ซึ่งถ้าลองคิดเร็วๆมันเหมือน track ก็คือการมองอดีตกับปัจจุบัน
ใช่ ใช่
ไม่อยาก track ก็คือการมองอนาคตเพราะว่า forecast ไปเลยนะคะว่าเราจะใช้ยังไง
อืม อืม
แล้วพอสองสิ่งนี้เราทำปุ๊บเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยนิสัยเราเป็นแบบนี้เราควรเก็บแบบนี้ การตั้งเป้าหมายของการเงิน ซึ่งหลายคนอาจจะมีหลายเป้าหมายด้วยพี่หนอมเราเราควรจัดลำดับยังไงวิธีการตั้งเป้าหมายในมุมของพี่หนอมก่อนจะใช้คำว่าเฮ้ยมันมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย
อืมๆ
journey ตรงนี้มันคือยังไงคะ
เป้าหมายคือเอาต้องคุยก่อนว่าเราอ่ะคิดว่า basic ก่อนคือเราต้องเอาตัวเองรอด
อืม
อ่าอันนี้อาจจะเป็นความย้อนแย้งนิดนึงกับสังคมในปัจจุบันคืออัน basic คือเราต้องเอาตัวเองรอดหมายถึงว่าเราต้องดูแลตัวเองได้ก่อน
ค่ะ
หลายคนถูกถูกผลักให้เป็นผู้ดูแลคนอื่นเลย
อ่า
โดยที่ยังไม่ได้ดูแลตัวเองเลยด้วยซ้ำดังนั้นจุดแรกที่เริ่มต้นคือดูแลตัวเองให้ได้คำถามคือเวลาเราจะดูแลตัวเองให้ได้มีอะไร
ค่ะ อืมอืม
ง่ายสุดก็อ่ะรอดในแต่ละเดือน
อืม
สองคืออันนี้จะยากต่อคือพอรอดเสร็จแล้วเนี่ยเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
อืม
อ่าเตรียมแบบเบสิกการเงินเขาก็จะอ่ะต้องเตรียมเงินสำรองใช่ไหมฮะมีทำประกันทำอะไรพวกนี้เพื่อป้องกันความสูญเสียต่างๆสุดท้ายมันจะมีเป้าหมายที่เราอยากได้
อือหือ อืม ค่ะ
ซึ่งพยายามเอาเป้าหมายพวกนั้นมาแปลเป็นตัวเลข ตัวเงินให้ได้
อืม
บางคนอาจจะอยากซื้อรถ
อืม
บางคนอาจจะอยากซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือบางคนอาจจะเก็บเงินเพื่อมีครอบครัว
ค่ะ
เป้าพวกนั้นทั้งหมดอ่ะแปลงมาเป็นตัวเลขก่อนแล้วให้เวลามัน
อืม
ว่าจะใช้เมื่อไหร่
อือหือ
แล้วหาวิธีไป
อืม
ตามระดับความสามารถในการหารายได้ตามระดับความเสี่ยงตามความรู้ในการลงทุนอ่าเราลงทุนอะไรเป็นเราทำอะไรเก่งเราทำพวกนั้นได้
อืม อืม ค่ะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นทีนี้ถ้าพอพวกนี้เริ่มต้นแล้วมันผ่านอ่ะ อันที่เหลือครับอาจจะเริ่มแบกคนอื่นได้
อืม
อ่าใช้คำนี้เนาะอาจจะเริ่มแบกคนอื่นได้คืออาจจะเริ่มช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วแต่ว่าถ้าเรามี ตัวตรงนี้เริ่มต้นทั้งหมดที่ดีเราจะแบกคนอื่นได้อย่างสบายใจแต่ส่วนใหญ่มันจะกลับกันมันมาถึงปั๊บเนี่ยเรายังไม่คิดถึงตัวเองเลย
อืม แบกคนอื่นก่อนละ
เราแบกคนอื่นก่อนมันมันเป็นมันยังเป็นอย่างที่พูดคือเรื่องเงินมันกลายเป็นเรื่องต้องไปใส่ใจคนอื่น ดังนั้นพอมันเป็นแบบนั้นปั๊บอ่ะมันจะทำให้เป้าหมายหรือวิธีการเราเราผิดเพี้ยนไปหมด
อืม
แล้วหลายคนมีปัญหาคือพอเป็น New Gen เริ่มต้น ผ่านมาสิบปีอ่ะ จะถามตัวเองว่าทำอะไรอยู่
อืมอืม
เพราะสุดท้ายมันไม่ได้คำตอบอะไรเลยนอกจากแค่เอาให้มันรอดไปวันๆ
ค่ะ
แล้วพอมันแบกไปแล้วอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาฮะแบกไปแล้วมันเลิกแบกไม่ได้ อืมฉะนั้นคัดให้ชัดก่อนว่าจะแบกอะไรและจะไม่แบกอะไร
อ๋อ อืม วันนี้ถ้า New Gen ฟังอยู่มันก็เชื่อเนาะมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งแบบที่พี่หนอมบอกเลยก็คือเหมือนเป็นความรับผิดชอบหรือเป็นการต้องแบก
อืมอืม
คนในครอบครัวหรือว่าภาระต่างๆมากมายถ้าเขาอยากจะสื่อสารไม่แน่ใจพี่หนอมแนะนำได้ไหมว่าเฮ้ยแล้วเขาจะพูดยังไงว่าเอ้ยคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ควรจะให้เขาดูแลได้แค่ไหนเขาควรจะจัดการตัวเองแบบไหนหรือปรับเปลี่ยนเพราะเขายัง New Gen อยู่เนาะยังอาจจะพอทันเนี่ยเราควรจะใช้วิธีการไหนในการปรับไลฟ์สไตล์เดอะแบกให้มันเบาลงได้บ้างไหมคะ
เอ่อถ้าแบบง่ายๆสุดก็ตรงไปตรงมา
อืม
ไม่ไหวคือไม่ไหวอ่ะ
อืม
คือ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะไม่ใช่ความผิดฮะ
อืม
ที่คุณจะทำไม่ไหว
อืม
มันมันปกติมากเช่นสมมติคุณเริ่มต้นด้วยเงินเดือนหมื่นห้าแล้วคุณต้องดูแลค่าใช้จ่ายครอบครัวอีกหมื่นนึงคือไม่ต้องไม่ต้องอธิบายกับใครเขาก็
ตัวเลขมันชัดเนอะ
เออมันก็รู้อยู่แล้วว่าแบบ
ไม่ได้อืม
ได้ไงวะเออใช่ไหมคือคืออันนี้มันคือมันคือเบสิกต้อง พูดด้วยความตรงไปตรงมาแต่เพียงแต่ว่าเราคงพูดตรงไปตรงมาขนาดที่เราคุยกันแบบนี้ไม่ได้เราอาจจะต้องคุยด้วยความเข้าอกเข้าใจอ่ะมีตัวเลขให้ดู
ค่ะ
ทำมาแล้วเป็นแบบนี้ซีเรียสในการคุยนะแต่ไม่ได้บอกว่า
อืม อืม
ดุดัน
อือฮึ
คือมันเป็นปัญหาจริงๆวันนี้เราอายุเท่านี้เราแบกเราช่วยได้นะอาจจะช่วยได้ประมาณนึงแต่
อืม อื ม
เราช่วยได้ไม่เท่าที่คุณอยากได้ กลับมาพูดในอันนึงเอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปให้เขาฟังก็ได้ฮะจะได้ง่ายกว่าคือ <laughs> คือคือทุกคนมันมีหน้าที่รับผิดชอบการเงินตัวเองอ่ะมันไม่ได้อยู่ในยุคที่แบบเราต้องรับผิดชอบคนอื่นขนาดนั้นอืมการที่เรารับผิดชอบคนอื่นมันแปลว่าหนึ่งคือเราอาจจะรักเขาเขาอาจจะดีกับเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้พวกนี้มันไม่พอในการที่
ค่ะ
เราจะใช้แค่ตัวรายได้ที่เราหามาได้ ในการเติมทุกอย่าง
อืม
ดังนั้นการพูดคุยสำคัญการทำข้อมูลให้ดูสำคัญแล้วก็การตรงไปตรงมา กับอีกเรื่องนึงคือไม่รู้เลยผมถ้าผมในฐานะคนอายุเยอะแล้วพูดกับฝั่งคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าคุณต้องไม่คาดหวังเรื่องนึงคือคุณไม่ต้องคาดหวังให้ลูกคุณมาเลี้ยงคุณนะ
อืม
เออผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราอาจต้องคุยกันจริงๆว่าไม่ต้องคาดหวังให้ลูกมาเลี้ยงคือเลี้ยงตัวเองให้รอด
อืม
อืมเราไม่ได้มีลูกเพื่อให้ลูกมาเลี้ยงเรา
อือฮึ
อืมก็แบบอาจจะมัน
ไม่กตัญญูหรือเปล่าเนี่ยคำนี้มาแน่นอนเลยพี่น้อง
เออคำว่าคำว่ากตัญญูมันไม่ใช่แปลว่าเขาต้องเลี้ยงอ่ะ
อา
ใช้คำนี้ได้ไหมคำว่ากตัญญูมันไม่จำเป็นไม่ได้แปลว่าเขาต้องเลี้ยงคือลูกคุณจะกตัญญูคุณหรือไม่กตัญญูคุณอ่ะ
อืม
มันอยู่ที่คุณเลี้ยงเขายังไงอ่ะ
อืม
ถ้าคุณเลี้ยงโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังให้ลูกคุณต้องมากตัญญูคุณอ่ะ ลูกคุณจะมีความสุขมากคุณไม่อยากให้ลูกคุณมีความสุขหรอ
อื
เออผมไม่รู้ดิพี่ว่าแบบวิธีการคิดแบบนี้อาจจะอาจจะเบสิกในมุมที่พ่อแม่อาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะ
ม ค่ะ
อืม
ในฐานะ
มีลูก
ลูกชายและคุณพ่อนะคะเราเรามองเส้นเรื่องนี้ยังไงในความเพราะพี่หม่อมก็ดูแลคุณพ่อ
อืม อืม ใช่
จนถึงวาระสุดท้ายและแน่นอนก็มีลูกแต่บอกว่าเอ้ยลูกไม่ต้องดูแลเราเราเรามองเส้นเรื่องนี้ยังไงอะคะส่วนตัว
เออ ใช่ เรามองเส้นเรื่องนี้ส่วนตัวคือไอ้มุมที่ต้องดูแลพ่อเอาจริงๆอ่ะเราเป็นลูกที่พ่อบอกว่าไม่ต้องดูแลด้วยนะ
อืม
ในในวันที่พ่อเขาไหวอ่ะเขาบอกไม่ต้องมายุ่งคืออย่ามาขอก็พอเออคือเขาเขาเซตไว้ดีอยู่แล้วในมุมพ่อนั้นเราเราจะมีความคิดนี้ตลอดคือพ่อเป็นมุมความคิดที่ดีมากๆคือเขาไม่คาดหวังให้ลูกมาดูเขา
อืม อืม อืม
แต่ที่เราดูเขาเนี่ยเพราะเพราะเขาเป็นพ่อแบบนี้ไงเราต้องดูเขาอ่ะเอออันนี้คือในมุมในมุมในมุมลูกเรารู้สึกแบบนั้นมันก็เลยถ้าเราแล้วเราดูแลไหวเรามีความสุขเราจัดการเงินได้เราเลยดูแล
อา อือฮะ ค่ะ อืม
ทีนี้ในมุมเราส่งต่อให้ลูกเราก็คาดหวังในมุมว่าลูกไม่ต้องดูแลเราแต่เราคาดหวังให้ลูกเรารอด
อืม อืม
รอดคือจัดการชีวิตเขาได้คือยิ่งเราสบายเท่าไหร่คือยิ่งเราไม่ไปเป็นภาระเขาอะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเขามีเวลาแล้วเขามีอะไรมากขึ้นเลยนะ
อา
ในการที่เขาจะใช้ชีวิตที่เขาอยากจะใช้
ค่ะ
อืมงั้นพี่พี่มองแบบนี้แล้วก็
อืม
อาจจะนอกเรื่องไปหน่อยคือสุดท้ายมันมองวันที่วันสุดท้ายของชีวิตคือวันที่เกิดปัญหาด้วยแหละ
อือฮึ
ว่าสุดท้ายถ้าเกิดปัญหา ต้นทุนค่ารักษาค่าใช้จ่ายจะเอาแบบไหนจะเอายังไงถ้าเราเซตเรื่องพวกนี้ไว้ดีตั้งแต่แรกจนจบอ่ะมันอาจจะเคลียร์ได้ง่าย
อืม
แล้วก็ support คนที่อยู่ต่อจากเรา ได้ดีครับ
อืมค่ะเหมือนถ้าเราไม่ไปคาดหวังหรือไปกดดันเนี่ยโซ่ตรวนบางอย่างมันไม่มีเนาะเขาก็จะเป็นอิสระในการที่จะไปเติบโตได้และแน่นอนเมื่อเขาพร้อมยังไงเขาก็กลับมาดูแล
อืม ใช่
คนที่ให้อิสระกับเขา
ใช่
แน่นอนนะคะ
อืม
จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor